มาต่อที่จังหวัดนครพนมนะครับตื่นตาตื่นใจครับอันซีนหาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์
ค่ะ
กลางแม่น้ำโขงเขาว่าคล้ายเกล็ดพญานาคครับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เขาบอกว่า 1 ปี 1 ครั้งนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับความสวยงามจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับที่จังหวัดนครพนมนะครับในช่วงนี้เนี่ยผลกระทบจากภัยแล้งเหตุให้แม่น้ำโขงเนี่ยหลายจุดลดระดับน้ำอย่างรวดเร็วนะครับบางจุดเนี่ยเกิดเป็นสันดอนทราย
ค่ะ
บางจุดนะครับส่งกระทบต่อการเดินเรือของแม่น้ำโขงในขณะเดียวกันนะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สร้างความสวยงามตื่นตาช่วงฤดูแล้งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่หาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์ถือว่าเป็นสันดอนทรายเนี่ยที่มีบริเวณกว้างเกิดขึ้นทุกปีกลางแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมแต่มีจุดเด่นแปลกตาครับเนื่องจากปีนี้เนื่องจากมีลักษณะคล้ายเกล็ดพญานาคหลังจากที่ถูกคลื่นแม่น้ำโขงเนี่ยซัดหาดทรายกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจของประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะโอ้โฮ ค่ะ แบบสวยงามเลยเนาะ
สวยงามเลยครับ
เหมือนกับว่าเราไปสร้างไว้เองแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วคือธรรมชาติเพิ่นได้สร้างสรรค์มาไว้ให้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงที่แบบว่าน้ำลดแบบนี้ หลายๆคนก็จะตั้งหมุดหมายไปเที่ยวที่นครพนมนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญในช่วงหน้าแล้งนะคะ ที่สามารถชมความสวยงามของหาดทรายกลางแม่น้ำโขงที่มีเม็ดทรายเป็นสีทองระยิบระยับนะคะ กระทบกับแสงอาทิตย์รวมทั้งมีทิวทัศน์สองฝั่งโขงฝั่งลาวให้ได้เบิ่งอีกอย่างสวยงาม มีถนนนะคะทางสวรรค์ชายโขงเลียบริมฝั่งแม่น้ำโขงเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพใส่เดินนะคะใส่วิ่งนะคะใส่ปั่นจักรยาน ระยะทางกะ5 กิโลเมตรก็ถือว่าเป็นอันซีนนครพนมที่เดียวในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากนี้ประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาหม่องนี้ก็จะได้สัมผัสกับอันซีนทางถนนชายโขงนะคะเลียบกับแม่น้ำโขงที่มีความสวยงามนะคะคล้ายๆกับเกล็ดพญานาคเนาะเพิ่นว่าเนาะค่ะหาดทรายนี่นะคะ
แม่นครับ ชาวนครพนมก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้ไปแวะชมเที่ยวเล่นนะครับชมความสวยงามที่จังหวัดนครพนมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้องบาสไปหรือยังคะเนี่ย
ยังเลยครับยังเลยครับ
อยู่นครพนมนะ
แต่ยังบ่มีโอกาสได้ไปเลย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปก็คงจะได้เอามานำเสนออีกนะคะคุณผู้ชมคะผู้ใดที่กำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยว
แม่นครับแน่นอนครับ
อยากจะไปเที่ยวแบบแหล่งท่องเที่ยวที่มันเป็นอันซีนที่เกิดจากธรรมชาติ ขอแนะนำไปเลยนะคะ ที่จังหวัดนครพนมหม่องนี้ล่ะค่ะนอกจากจะได้เห็นเขาเอิ้นว่าเป็นหาดทรายนะคะ ที่มันมีเกล็ดระยิบระยับแบบนี้แล้ว มองไปมุมฝั่งประเทศลาวก็จะเห็นเทือกเขาหินปูนสลับซับซ้อนก็สวยงามอีกนะคะก็เป็นจังหวัดที่น่าไปอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ
ครับ